อัปเดตความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณอยากถามถึงนะคะ มาดูกันซินะคะว่าณตอนนี้เวลานี้เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรต่อเรากันบ้างนะ ก็สวัสดีนะคะ ทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปแบบ random คลิปนี้กับแม่หมอกันอีกเช่นเดิมนะจ๊ะอ่ะมาค่ะให้คุณให้ทุกๆคนนะคะ ตั้งจิตตั้งสมาธินะคะเหมือนเดิมเลยนึกถึงคนที่เราอยากถามถึงได้เลยนะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาเนี่ยรู้สึกอย่างไรต่อเราบ้างนะเออ เราจะลองมาอัปเดตความนึกคิดความรู้สึกของเขากันสิวันนี้นะคะอ่ะใบแรกนะคะ เด็กถือดาบ ใบที่สองอะไรเอ่ยหกเหรียญนะคะ อ่าใบที่สามนะคะสองเหรียญจ้า ใบที่สี่นะคะแปดถ้วยเอ้แปดเหรียญนะคะ และสุดท้าย Hermit นะคะเขาทำอะไรผิดเอาไว้ต่อคุณหรือเปล่านะคะ แล้วก็ใต้สำรับนะคะเป็นสี่ไม้นะคะโอเคสำหรับคนคนนี้คือจะบอกว่าจากคนที่ความสัมพันธ์ดีๆกันอยู่เลยนะเออแบบว่าพูดคุยอะไรกันแบบดีเลย กลับกลายเป็นว่าตอนนี้แม่หมอว่าเขาจะต้องทำอะไรบางอย่างให้คุณเนี่ยนะคะ เสียใจ เอ่อ คืออาจจะไม่ได้ถึงกับขั้นที่แบบว่า ไม่ไม่ถึงขั้นที่แบบเกลียดกันโกรธกันจนถึงแยกกันอะไรเงี้ยไม่ไม่ถึงกับขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่าทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยดีเออรู้สึกไม่ค่อยไม่ค่อยโอเค หรือว่าเสียความรู้สึกอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าพลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะเอ่อถ้าไม่เขาเนี่ยนะคะทำให้คุณเนี่ยเอ่อแบบน้อยอกน้อยใจเสียความรู้สึกก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นตัวคุณนะคะ ที่อาจจะทำให้เขาเนี่ยนะเสียความรู้สึกหรือเสียอกเสียใจน้อยใจอะไรแบบนี้นะพลังงานมันอาจจะสลับกันได้นะคะแต่ว่าเออเรามาถามความรู้สึกเขาแม่หมอก็เลยจะขอมุ่งเน้นไปที่เขาแบบนี้แล้วกันแต่ว่าในในความเป็นจริงมันเป็นการดูแรนดอมนะพลังงานโดยรวมนะคะ บางคนฟังแล้วเอออาจจะแบบสลับกันเป็นตัวเราเองนี่แหละที่ทำให้เขาเสียใจอะไรแบบนี้ก็ก็ได้เหมือนกันนะคะ นั่นแหละค่ะก็แบบอาจจะด้วยเรื่องของคำพูดเนาะคำพูดหรือว่าการกระทำอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันอาจจะไม่ได้ยั้งคิดอะไรเงี้ยแล้วมันก็คงแบบทำให้ความรู้สึกของอีกคนนึงเสียหรือบั่นทอนไปได้อะไรแบบนี้นะคะเอ่อสิ่งที่เขาคิดตอนนี้ก็คือคำขอโทษนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาทำให้คุณเสียใจเขามีอาการที่แบบอยากขอโทษคุณค่ะ อยากขอโทษนะคะเอ่ออยากที่จะแบบว่า เอ่อเหมือนกับแบบว่าทำให้ทำให้ความรู้สึกของคุณอ่ะมันมันไม่แย่ไม่ไม่ไม่แย่จากเขาไปมากกว่านี้เออนึกออกไปอยากอยากที่จะทำให้เอ่อความรู้สึกของคุณมันมันดีกับเขาเหมือนเดิมเลยโดยที่ไม่แย่ไปกว่านี้กลัวเหมือนเหมือนมีความกลัวที่แบบเออคุณจะเสียความรู้สึกกับเขาแล้วก็คือแบบเอ่อยังไงความสัมพันธ์มันมันไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยากจะอยากให้มันแบบประคับประคองอยากให้สานสัมพันธ์กันต่อไปไม่อยากให้ถึงขั้นแบบแตกหักหรือจบกันอะไรแบบนี้เขาก็เลยมีอาการแบบว่าเออรู้สึกผิดแบบอยากขอโทษนะคะ เอ่ออยากกลับมาทำให้มันมันดีขึ้นดีดีกว่าเดิมอะไรแบบนี้เออซึ่งซึ่งเขาแม่หมอว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของเล็กๆน้อยๆมากกว่าในเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ที่เกิดขึ้นเนาะที่ทำให้มีอาการงอนกันไปเคืองกันไปอะไรเงี้ยแต่มันอาจจะไม่ถึงขั้นแบบร้ายแรงหรือแบบทะเลาะกันอย่างรุนแรงอะไรแบบนี้นะคะนั่นแหละค่ะใต้สำรับเป็นสีมาเห็นแปลว่าเอ่อคนคน Random นี้นะคะแปลว่าพลังงานส่วนใหญ่อาจจะแบบว่า เออเป็นเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าค่อนข้างแบบ <coughs> จริงจังหรืออยู่ด้วยกันแล้วอะไรแบบนี้ก็เป็นได้หรืออาจจะเป็นเพื่อนเป็นอะไรแบบนี้ก็ได้ก็ก็คือจริงๆดูได้หมดแหละทุกสถานะนะคะเราก็ไม่ได้ fix ไม่ไม่ได้แบบจำกัดเนอะว่าแบบว่าเออต้องเป็นสถานะคนคุยคนรักเท่านั้นนะคะเนี่ยแหละค่ะก็ประมาณนี้เอ่อถ้าเกิดว่าตัวคุณเองเนี่ยนะเหมือนแบบว่าทำ เผลอพูดหรือทำอะไรไปนะคะให้เขารู้สึกไม่ดีอะค่ะก็ในทำนองเดียวกันเลยเขาก็เหมือนกับว่าต้องการต้องการแบบคำขอโทษจากเราต้องการให้เราเนี่ยนะคะมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้เขาเนี่ยรู้สึกดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะนี่แหละค่ะโดยรวมก็จะเป็นประมาณในทำนองเนี่ยค่ะเกิดจากอาการเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นที่ทำให้เสียความรู้สึกกันเท่านั้นเองค่ะก็ไม่มีอะไรมากเนาะสำหรับความรู้สึกของเขาในวันนี้นะจ๊ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะก็รีบเคลียร์เนาะใครใครที่แบบฟังแล้วนะคะก็ตรงตรงกับเราเงี้ยพลังงานตรงนะคะก็รีบไปเคลียร์ไปปรับความเข้าใจกันนะจ๊ะโอเคอ่ะใครอยากดูดวงส่วนตัวไม่มั่นใจว่าเป็นพลังงานของตัวเองนะคะดูคลิปแล้วพลังงานไม่ค่อยตรงอยากเช็คเอ่ออยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักมาหาแม่หมอได้จ้าตามรายละเอียดที่ได้ขึ้นไว้ให้นะคะก็มาพูดมาคุยส่วนตัวกันได้ค่ะมาดูว่าเรื่องราวที่แท้จริงของเราเป็นอย่างไรนะคะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากมามาแนวๆนี้เลยนะคะใครไม่เข้าใจอะไรกันก็รีบๆไปขอโทษรีบเคลียร์กันเนาะ โอเคเพราะเออบางทีอย่างเงี้ยอาการเสียความรู้สึกเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยบางทีถ้าถ้าเราไม่พูดไม่เคลียร์มันก็จะสะสมสะสมพอมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จากจากเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราคิดว่าเออทนได้ไม่มีอะไรเรื่องเล็กๆน้อยๆเงี้ยมันจะกลายเป็นแบบสะสมจนจนมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นสุดท้ายจะกลายเป็นระเบิดตู้มทีเดียวอะไรแบบนี้นะจ๊ะก็ไม่ดีไม่ดีนะเพราะฉะนั้นแนะนำให้พอมีเรื่องอะไรกันแบบเล็กๆน้อยๆนิดหนึ่งเนี้ยก็ให้รีบเคลียร์ให้รีบเปิดใจให้เอ่ยขอโทษได้นะคะเอ่ยเลยเนาะไม่ต้องกลัวเสียฟอร์มนะคะถ้าเกิดว่าเรามั่นใจเราคิดว่าเราผิดอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถเอ่ยคำขอโทษได้อะไรเงี้ยเพื่อแบบรักษารักษาความสัมพันธ์เอาไว้นะคะให้มันเขาเรียกอะไรให้มันแบบมั่นคงให้มันแบบ <coughs> เป็นไปได้ต่อไปยาวๆ <coughs> อะไรแบบนี้จะดีกว่านะคะโอ้โหเสียงแม่หมอเริ่มแบบไม่มีแล้ว <coughs> โอเคค่ะ <coughs> เนี่ยเสียงเสียงเริ่มหายเสียงเริ่มไม่มีแล้วเออนั่นแหละค่ะก็ประมาณนี้ที่แม่หมออยากจะแนะนำนะจ๊ะเพราะว่าไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละมันก็จะกลายทำเป็นให้อึดอัดเกิดความอึดอัดและเป็นเรื่องใหญ่ได้ในอนาคตค่ะโอเคอะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการรับชมนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย